สวนบักหุ่ง เสียหญ้าบ่ทันได้แล้วเสียแต่น้ำหลุม ช่วยได้ สี่สิบห้าสิบต้นอยู่ติทั้งหมด น้อยๆอยู่ก็มี ยังหัวเข่า บักถั่ว ถั่วกำลังสิออกดอก ถั่วบ่งามดอกบ่คือยามฝนยามหนาว บ่อยากขึ้นฮอดข้าง ค่ะ นี่ลกผักมันกินบ่หมด ลกผักออกก็สิไปส่งร้านค้า